สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ พบกันวันนี้หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับตื่นตีห้ามาเล่าให้ฟังเลยนะครับ เมื่อวานนี้มีข่าวสารที่สำคัญมากต่อพี่น้อง สำคัญต่อความเป็นอยู่สำคัญต่อชีวิตเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี โดยเฉพาะพี่น้องชาวนาขายข้าวได้ราคาต่ำ แต่เมื่อวานนี้ก็มีข่าวดีที่รัฐบาลประชุมคณะรัฐมนตรีและอนุมัติหลายโครงการ สรุปข่าวสำคัญสำคัญมีอะไรบ้างมาดูครับเมื่อวานนี้ครับครม.อนุมัติโครงการสองโครงการช่วยชาวนาครับเมื่อวานนี้สามสิบพฤศจิกายนนะครับโครงการที่หนึ่งอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมสำหรับจ่ายโครงการประกันรายได้ข้าว อนุมัติงบประมาณเพิ่มเติม เจ็ดหมื่นหกพันแปดสิบจุดเก้าห้า ล้าน หลังจากที่มีการอนุมัติ ครั้งนี้แล้วนะครับต่อไปธกสก็จะจ่ายเงินพี่น้องชาวนาโครงการประกันรายได้แบบไม่ติดขัดนะครับประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองครับครม.อนุมัติโครงการ ค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่สูงสุด สองหมื่น บาทอันนี้ก็เป็นข่าวดีที่สุดนับตั้งแต่ นานหลายเดือนมาแล้วที่อึดอัด เมื่อวานนี้สามสิบพฤศจิกายนก็พี่น้องชาวนา ถึงกับโล่งอกไปทีต่อไปก็รอวันจ่ายครับ จ่ายวันไหนเดี๋ยวไล่เรียงให้ดูครับ อีกเรื่องครับเอาอยู่ในหัวข้อที่สาม คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติโครงการประกันรายได้ยางพาราเหมือนกันครับ แต่ว่าโครงการประกันรายได้ยางพาราเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังในคลิปกลางวันของ วันที่หนึ่งธันวาช่วงใกล้ๆเที่ยงเพราะว่า ต้องพูดรายละเอียดเฉพาะยาง เลยอนุมัติยังไง ยางแต่ละชนิดจะจ่ายยังไง มีวิธีคำนวณผลผลิตยังไงจะได้กี่บาทเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในรายละเอียดนะครับ ขอเป็นช่วงกลางวันวันที่หนึ่งธันวาแต่ช่วงเช้าตีห้าวันนี้ก็ แจ้งให้ทราบว่าอนุมัติแล้วโครงการประกันรายได้ยางพารานะครับ ก็จะมีการดำเนินโครงการต่อไปนะครับ ต่อมาเป็นหัวข้อที่สองอสมจะได้เงินห้าร้อยต่ออีกหกเดือน อันนี้ก็ยังไม่ได้อนุมัติแต่มีการเปิดเผยออกมาว่า จาก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายสาธิตปิตุเตชะก็ เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวก่อนที่เข้าก่อนที่จะเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ช่วงเช้าสามสิบพฤศจิกายนนะครับเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ ได้ ได้ได้บอกว่า จะอนุมัติขยายต่อการจ่ายค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ให้กับอสมนี่ ห้าร้อยอีกหกเดือน นี่นายสาธิตปิตุเตชะเป็นคนกล่าวนะครับเป็นคนบอกว่านายกจะอนุมัติ ตอนนี้ขั้นตอนถึง สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในฐานะ คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้นี่กำลังพิจารณาโครงการอยู่ และเมื่อพิจารณาโครงการนี้แล้วเสร็จและเห็นชอบแล้ว ก็จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ต่อไป และเมื่อครม.อนุมัติอสม.ก็จะได้ห้าร้อย อีก หกเดือนเลยตั้งแต่เดือนตุลาหกสี่ จนถึงมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมหกเดือน นายสาธิตกล่าวว่า คาดว่าเรื่องนี้ จะอนุมัติ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องอสมก็คือจะอนุมัติในเดือนธันวาคมรอฟังข่าวครับในเดือนธันวาคมจะมีเรื่อง เสนอเข้าในที่ในที่ประชุมครม.เสนอขอจ่ายต่ออสมเดือนละห้าร้อยเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ต่ออีกหกเดือนตุลาหกสี่ถึงมีนาหกห้ารอฟังข่าวครับเพราะว่านายสาธิตปิตุเตชะเป็นคนกล่าวและก็ เรื่องนี้ก็สอดคล้องกันกับ สบสนะครับสบสคือก็คือกรมสบส ที่เป็นหน่วยงานที่ดูแลอสมด้านอสม ช่องของเราก็เคยตรวจสอบข้อมูลนี้ไปแล้วสอบถามเจ้าหน้าที่ทางสบส เขาก็บอกว่าเงิน ค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า เดือนละห้าร้อยนี่ได้ส่งเรื่องไปแล้ว ได้ส่งเรื่องขอไปแล้วและอยู่ในขั้นตอน คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการกันจู้กำลังพิจารณา และจะเสนอครม.ในโอกาสต่อไปสบสเขาบอกตั้งแต่สัปดาห์ก่อน แต่ว่าสามสิบพฤศจิกายนนายสาธิตปิตุเตชะก็ออกมาพูดว่านายกรัฐมนตรีรู้เรื่องแล้ว รู้ว่ามีการเสนอเรื่องแล้ว รู้ว่ามีการดำเนินการเรื่องนี้และนายกรัฐมนตรีทราบและนายกรัฐมนตรีก็ ไฟเขียวแล้วว่าจะอนุมัติจ่ายต่ออีกหกเดือน ก็รอให้คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้พิจารณาเสร็จนะครับ ก็จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.คาดเข้าที่ประชุมครม.ในเดือนธันวาคมนะครับ เอาละครับนี่ก็เป็นข่าวดีอสมประกันรายได้ก็เป็นข่าวดีของพี่น้องชาวสวนยางนะครับ ส่วนชาวนาก็มีข่าวดีได้สองเด้งได้ทั้งประกันรายได้ข้าวได้ทั้ง ช่วยค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่นะครับ มาดูไทม์ไลน์การจ่ายเงินประกันรายได้ก่อนว่า เมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบจ่ายโครงการประกันรายได้แล้วนั้น ธกสจะจ่ายได้วันไหน เอาโครงการประกันรายได้ข้าวก่อน เมื่อวานนี้ครับสามสิบพฤศจิกายนนะครับทันทีที่ครม.อนุมัติ งบประมาณเพิ่มเติมนะครับ ธนาคารธกสหลายแห่งก็ขึ้นไทม์ไลน์ตัวนี้มาแจ้งกับพี่น้องทราบเลยเขาขึ้นไทม์ไลน์ทาง Facebook ของเขา ขอขอบคุณข้อมูลนี้จากธนาคารธกสสาขาบุรีรัมย์นะครับเราได้ข้อมูลนี้มาจากสาขาบุรีรัมย์เขาโพสต์ Facebook นะครับ เขาบอกว่าสามสิบพฤศจิกายนครม.อนุมัติเห็นชอบหนึ่งธันวาคมธกสประมวลผลข้อมูลเพื่อตรวจสอบบัญชีเงินฝาก สามธันวาคมคณะกรรมการธกสให้ความเห็นชอบ สามธันวาคมธกสเตรียมการโอนหลังจากมีมติเห็นชอบจากคณะกรรมการธกส เขาบอกว่าวันที่เจ็ดถึงแปดนี่เป็นการเตรียมข้อมูลสำหรับโอนงวดหนึ่งถึงเจ็ด เตรียมข้อมูลที่จะโอนวันที่เจ็ดถึงแปดธันวาคมนี่ โอนงวดหนึ่งถึงเจ็ดแล้วก็เตรียมการที่จะโอนวันที่เก้าธันวาคมนี่ โอนเงินประกันรายได้งวดแปดงวดแปดยังไม่ประกาศนะครับจะประกาศวันที่สามธันวาวันนี้เพิ่งวันที่หนึ่งนะ แล้วก็ไทม์ไลน์นี้เขาก็บอกว่า เจ็ดถึงเก้าธกสจะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝาก ของเกษตรกรตามโครงการ ธนาคารธกสเขาบอกว่าเขาจะโอนงวดหนึ่งถึงแปดในวันที่เจ็ด แปด เก้าครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ประกันรายได้นะครับข้าว รายละเอียดท่านผู้ชมสามารถโทรสอบถามธนาคารธกสได้ว่าข้อมูลนี้จริงหรือเปล่าที่หมายเลขศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า ห้า ห้านะครับเพราะว่า ธนาคารธกส หลายสาขาขึ้น ทาง Facebook แผนผังนี้ครับ ผังแผนการโอนเงินของธนาคารธกสครับ ในขณะที่อีกโครงการก็คือไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่ยังมีเรื่องที่จะต้องเคลียร์กันต่อยังไม่สามารถจ่ายได้ทันที เนื่องจากโครงการประกันรายได้ข้าวโครงการไร่ละพันนะครับ มติครม.มีมติเห็นชอบ อนุมัติ สามสิบพฤศจิกายนแต่ธกสจะจ่ายไร่ละพันให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้นั้นยังมีสองเงื่อนไข เงื่อนไขที่หนึ่งบอร์ดธกส มีมติเห็นชอบซึ่งบอร์ดธกสก็จะประชุมวันที่สามธันวาคมไม่น่าจะมีปัญหา ตามมติครม.บอร์ดปฏิบัติตามอยู่แล้วนะครับ แต่เรื่องที่จะมีปัญหาก็คือจะช้าหรือเร็วอยู่อยู่ขั้นตอนนี้คือมติครม.อนุมัติ ไร่ละพันแล้วแต่ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปประชุมปรึกษาหารือกัน ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณธนาคารธกสกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์จะได้ประชุมกัน ในรายละเอียดการดำเนินงาน ว่า วิธีการเบิกจ่ายตามความเห็นของสำนักงบประมาณ แล้วก็ธนาคารธกส จะคิดราคาชดเชยต้นทุนเท่าไหร่อันนี้ให้ให้เป็นไปตามความเห็นชอบของกระทรวงการคลังและเมื่อมีการประชุมดำเนินงาน โครงการไร่ละพันโดยคณะทำงานของทีมงานกระทรวงที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับ ก็ให้รายงานให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทราบก่อน จึงจะดำเนินการ จ่ายประกันรายได้เอ้ยจ่ายไร่ละพันชาวนาได้ ซึ่งตัวนี้นี่ บังเอิญว่าช่วงนี้มันวันหยุดเยอะ ก็ไม่ทราบว่าเขาจะประชุมกันได้ไวไหม ถ้าประชุมกันได้ไวและรายงานผลการประชุมการดำเนินการให้คณะรัฐมนตรีทราบได้ไวก็จะจ่าย ไร่ละพันได้ไวคือถ้า อ้าววันที่หนึ่งสอง หรือสามสามารถประชุมกันได้ ในสามวันนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ส่งเรื่อง ให้ สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เพื่อบรรจุเข้าวาระการประชุมให้ครม.ทราบไว ขอไปครับ คือจะต้องทำก่อนวันที่สามประชุมกันนี่ และวันที่สาม ส่งเรื่องให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีบรรจุเข้าครม.เพื่อทราบวันที่เจ็ดธันวาเพราะว่าวันที่เจ็ดธันวานี่จะเป็นวันประชุมครม.ถ้าทำได้ไวขนาดนั้นวันที่เจ็ดธันวานี่คณะรัฐมนตรีรับทราบผลการประชุมกันของหน่วยงาน หลังวันที่เจ็ดก็จะจ่าย ไร่ละพันได้โดยหลังวันที่เจ็ดธกสก็จะต้องส่ง กระทรวงเกษตรก็จะต้องส่ง ข้อมูลให้ธกสธกสก็จะดำเนินการรวบรวมข้อมูลต่างๆ ก็คาดว่าจะโอนได้กลางเดือน เร็วสุดนะครับ แต่ถ้า เสนอเรื่องประชุมกันนี้ เข้าที่ประชุมครม.ได้ช้ากว่าวันที่เจ็ดก็จะไปเสนอวันที่สิบสี่เพราะว่ามันวันหยุดเยอะ อาจจะประชุมกันไม่ทันในช่วงต้นเดือนอาจจะไปประชุมสัปดาห์หน้าแล้วเสนอเข้าที่ประชุมครม.วันที่สิบสี่ธันวาการจ่ายก็จะไปโน่นแหละครับแถวแถววันที่สิบเจ็ดหรือวันที่ยี่สิบธันวานะครับไร่ละพันเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จ่ายได้ไวก็ช่วง สิบสาม สิบสี่ ธันวามีโอกาสเริ่มจ่ายได้ ถ้าทำไว แต่ถ้าทำช้ากว่านั้นก็อาจจะไปโอนกลางกลางเดือนราวๆที่สิบเจ็ดหรือยี่สิบ ยี่สิบกว่าเริ่มโอนได้ทำนองนี้นะครับเอาละครับทั้งหมดก็เป็นการไล่เลียง ตื่นตีห้ามาเล่าให้ฟังวันนี้ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมผู้ฟังพอสมควรนะครับ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูคลิปมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็ หวังว่าคลิปของเราจะทำให้พี่น้อง ได้รับข้อมูลที่ถูกตรงและมีชีวิตชีวามากขึ้นกับ การที่จะได้เงินช่วยเหลือจากภาครัฐในด้านการเกษตรต่างๆนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขทำมาค้าขายก็เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมีสุขภาพดีแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยไม่จนวันนี้เป็นวันที่หนึ่ง ธันวาคมเป็นวันสำคัญขอให้ทุกท่านโชคดีครับ และก็ฝากเพลงเจ้าไปยามอ้ายจนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยนะครับกดฟังกดค้นหาครับเพลงเจ้าไปยามอ้ายจนกดค้นหาใน YouTube นะครับพอกดเห็นแล้วก็ลองฟังสักวันละรอบสองรอบก็จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ปิดท้ายรายการด้วยเพลงเจ้าไปยามอ้ายจนขับร้องโดยดอนพรบำเพ็ญครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าเบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้ง เป็น มืออายหมดต่างน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเศร้าเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช้ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน